การกำหนดเป้าหมาย แนวทางการกำหนดเป้าหมาย ประโยชน์ในการกำหนดเป้าหมายคือ 1. เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง 2. เพิ่มพูนผลผลิตและประสิทธิภาพ 3. สร้างแรงกระตุ้นอันก่อให้เกิดการกระทำ 4. เพิ่มการวัดผลการทำงาน 5. ทราบจุดอ่อนเพื่อรับการอบรมพัฒนาให้ตรงจุด 6. กำหนดแนวทางอย่างมีเหตุผล ชนิดของเป้าหมายจะมีหลายส่วนในชีวิตของคนเราที่ควรมีการกำหนดเป้าหมาย อาจจะเป็นเป้าหมายเกี่ยวกับครอบครัว จิตใจ อาชีพ ฐานะการเงิน การศึกษา สุขภาพ และสังคม แบบฟอร์มของผู้เขียนมุ่งแนะนำการกำหนดเป้าหมายเพื่อสร้างธุรกิจเครือข่าย เพื่อสร้างฐานะการเงินที่มั่นคง หวังว่าท่านจะนำวิธีการดังกล่าวไปใช้ในการกำหนดเป้าหมายอื่นๆในชีวิตประจำวันของท่านด้วยเช่นกัน ขั้นตอนการกำหนดเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพรวมถึงการประเมินและการวิเคราะห์สถานการณ์ การกำหนดเป้าหมายและการวางแผน การดำเนินงานตามแผนงาน เป็นวิธีการที่ต่อเนื่องเริ่มจากขั้นที่ 1 2 และ 3 หัวข้อสำคัญต่อผลลัพธ์และความสำเร็จคือความมุ่งมั่นและการกระทำ การกำหนดเป้าหมายด้วยตัวของคุณเองเป็นตัวชี้ทางและสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ ท่านควรกำหนดเป้าหมายภายในขอบเขตของระยะเวลา 1. เป้าหมายระยะสั้น ซึ่งหมายถึงรายวัน รายอาทิตย์ และรายเดือน 2. เป้าหมายระยะกลาง ซึ่งหมายถึงรายไตรมาส และรายปี 3. เป้าหมายระยะยาว ซึ่งหมายถึงรายปี 2 ปี 5 ปี และไกลกว่านั้น ขณะที่ท่านกำลังกำหนดเป้าหมายและแผนงาน ขอให้ทำการทบทวนและวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน การแก้ไขและการปรับปรุงเป้าหมายและแผนงานสามารถกระทำได้ บางครั้งเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการดำเนินงานด้วยวิธีอื่น การปรับปรุงแผนการดำเนินงานเป้าหมายบางเป้าหมายจะสามารถทำให้สำเร็จได้ง่าย บางเป้าหมายอาจสำเร็จได้ยาก การกำหนดเป้าหมายที่จะสามารถนำไปใช้ให้ได้ผลมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. การกำหนดเป้าหมายต้องกำหนดเป็นลายลักษณ์อักษร 2. จะมีการระบุเหตุผลว่าทำไม เพราะอะไร 3. จะต้องมีการกระทำหรือดำเนินการทันที ลักษณะการกำหนดเป้าหมายที่สมบูรณ์ 1. เฉพาะเจาะจง เป้าหมายต้องเป็นการระบุเฉพาะเจาะจงและมีกำหนดระยะเวลา 2. สามารถวัดได้ ต้องสามารถวัดผลได้เพื่อความเข้าใจระดับของการดำเนินงานที่จำเป็นและการวัดผลของการดำเนินงานอย่างชัดเจน 3. สามารถกระทำได้ ต้องสามารถทำให้สำเร็จได้ ต้องท้าทายความสามารถแต่ไม่มากจนเกินความสามารถ 4. ต้องสอดคล้อง การกำหนดเป้าหมายต้องมีผลประโยชน์สอดคล้องกับบุคคลต่างๆที่มีความสำคัญในชีวิตของท่านต้องไม่ขัดซึ่งกันและกัน 5. เป็นของตัวเอง ท่านต้องกำหนดเป้าหมายด้วยตัวเอง การรับคำแนะนำและชี้แนะสามารถกระทำได้ แต่หากการกำหนดเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายของตัวเองจะไม่มีคุณค่าอะไรเลย 6. ลายลักษณ์อักษร ต้องถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร มิเช่นนั้นจะไม่ใช่เป้าหมายที่สมบูรณ์ จำนวนเป้าหมาย เป้าหมายมากเกินไปไม่มีประโยชน์พอๆกับการไม่มีเป้าหมาย กำหนดความสำคัญอันดับก่อนหลังให้กับส่วนต่างๆในชีวิตของท่าน ขณะที่กำหนดเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของการกำหนดเป้าหมายคือ การกำหนดแนวทางการทำงานโดยมุ่งเน้นความพยายามของท่านเพื่อผลลัพธ์ กำหนดเป้าหมายในส่วนหลักๆที่สำคัญในเรื่องของโอกาสและความรับผิดชอบ เลือกเป้าหมายที่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่มีคุณค่าที่สุดด้วยความเป็นไปได้มากที่สุด ทำให้จบขั้นตอน 1. เมื่อกำหนดเป้าหมายแล้วท่านต้องดำเนินการให้ครบขั้นตอนในการวางแผนการดำเนินงานให้พิจารณาสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ ระยะเวลาของกิจกรรม ลำดับก่อนหลังของกิจกรรม ใครทำอะไร อย่างไร เมื่อใด และที่ไหน แผนงานนั้นสามารถทำได้ตามลำดับหรือไม่ และมีความเป็นไปได้สูงหรือไม่ 2. เมื่อกำหนดแผนการดำเนินงานแล้ว ก็ดำเนินงานตามแผนด้วยระยะเวลาตามที่กำหนดในเป้าหมาย และต้องมีการวัดผล การวัดผลเป็นระยะระยะทำให้ท่านมีกำลังใจกับความคืบหน้าของการดำเนินงาน 3. อย่ารอให้ถึงกำหนดเวลา วัดเป็นระยะระยะจะทำให้ท่านมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น เมื่อท่านสามารถทำได้ตามแผน เมื่อไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผน เราต้องปรับปรุงวิธีการดำเนินงาน เมื่อเราได้กำหนดจุดมุ่งหมาย เราจะพบว่าเรากำลังดำเนินงานในทิศทางของความสำเร็จ ในส่วนต่างๆของชีวิตเราจะพบว่าเรากลายเป็นบุคคลที่มุ่งเน้นผลการทำงาน 4. ท่านต้องดำเนินทุกขั้นตอนด้วยความมุ่งมั่น กำหนดเป้าหมายและวางแผนการดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่และด้วยความสร้างสรรค์ ท่านต้องคำนึงถึงการเสียสละ การลงทุนลงแรงในการจะบรรลุเป้าหมายด้วยความระลึกเสมอว่ายิ่งเป้าหมายมีความสำคัญมากเท่าไหร่ ความเพียรพยายามก็มีความสำคัญมากเท่านั้น ใช้บัตรกำหนดเป้าหมาย 1. เตรียมบัตรกำหนดเป้าหมายเพื่อพกพาติดตัว เพื่อท่านสามารถดูได้หลายๆ ครั้งใน1วัน การกระทำดังกล่าวท่านจะระลึกถึงเป้าหมายของท่านอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปลูกฝังความต้องการของท่านในส่วนลึกของความคิด เมื่อท่านสามารถระลึกถึงความต้องการตลอดเวลา ท่านจะสามารถดึงดูดพลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในมาช่วยท่านในการดำเนินงานสู่การบรรลุเป้าหมาย 2. บ๊อบ พรอกเตอร์กล่าวว่าทุกคนเกิดมารวย ตัวเรามีส่วนในการสร้างบุคคลที่เราเป็นอยู่ เราสามารถเลือกการโปรแกรมตัวเองได้ ภาพพจน์ที่เราเลือกที่จะบรรจุในสมองและจิตวิญญาณของเราจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นตัวกำหนดว่าอะไรเป็นสิ่งที่น่าสนใจและอะไรเป็นสิ่งที่ท่านต่อต้าน ระลึกเสมอว่าภาพพจน์ที่เรากำลังฝังลงสู่สมองทุกชั่วขณะจะถูกบันทึกลงในจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกนี่แหละที่สามารถเปลี่ยนแปลงความฝันในปัจจุบันให้เป็นความจริงในอนาคต บางครั้งบางคราวเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างดูไม่ค่อยราบรื่น และเราจะกังวลว่าเรากำลังมุ่งไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ผมรับรองว่าหากท่านกำหนดสิ่งที่ปรารถนาให้ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก เราจะไม่รู้สึกว่าหลงทาง หากท่านกระทำดังนี้ท่านจะเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวที่สามารถทำได้ก็คือทิศทางที่ท่านต้องการจะไป แจ้งเป้าหมายของท่านกับผู้แนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจ เพื่อเขาจะได้ทราบความต้องการและสนับสนุนท่านได้ตรงวัตถุประสงค์ หากท่านเป็นผู้แนะนำบุคคลอื่นเข้าธุรกิจ ขอให้ลูกทีมของท่านกำหนดนโยบายและแจ้งให้ท่านทราบ เพื่อท่านจะได้ดำเนินการช่วยเหลือและสนับสนุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แลกเปลี่ยนเป้าหมายของท่านกับผู้มีความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน เก็บบัตรเป้าหมายของท่านติดตัวเพื่อจะคิดถึงเป้าหมายในการดำเนินงานของท่านทุกวัน